สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักนะคะ ที่เป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดนะคะ แล้วก็กิโลกรัมแล้วก็เป็นกรัมนะคะ ทบทวนความรู้นิดนึงนะคะ จากที่เราทราบว่า 1 กิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัม เท่ากับกี่ขีดคะ10 ขีดใช่ไหมคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนะคะแล้วถ้า1กิโลกรัมถ้าเป็นหน่วยกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ 1,000 กรัมนะคะ อีกหน่วยหนึ่งก็คือ 1 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะครูกวางเขียนในที่ว่างๆนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมนั่นเองนะคะ นี่คือหน่วยที่นักเรียนต้องทราบนะคะว่า 1 กิโลกรัมต้องจำนะคะจำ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 นะคะ นี่คือต้องจำนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ แล้วก็ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมนักเรียนจะต้องทราบนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกอ่านน้ำหนักแล้วก็เติมคำตอบนะคะนักเรียนดูรูปนะคะ ดูรูปทางซ้ายมือนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะนักเรียนมองเห็นไหมเอ่ยมองภาพเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้จะเป็นในลักษณะของอาจจะเป็นฝรั่งนะอาจจะเป็นในลักษณะของกิโลนะคะกิโลที่เป็นเครื่องชั่งนะคะ แบบสปริงนะคะ แต่มันจะมองไม่เห็นนะคะ ในส่วนของกิโลนักเรียนดูในแว่นขยายนะคะ แว่นขยายตรงนี้นะที่เขาให้มานะคะ แว่นขยายตรงนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่าเป็นไงคะตรงนี้มี 46 47 48 49 ใช่ไหมคะที่แว่นขยาย แต่เข็มที่กิโลกรัมเนี่ยจะเลยจะอยู่ระหว่าง 47 กับ 48 จะใกล้ๆ 48 ไปนะคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นหน่วยกิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับกี่กิโลกรัมคะเลย 47 ไป แสดงว่าตรงนี้ก็คือ 47 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่ไม่ถึง 48 เขาก็เลยถามว่ากี่ขีดนั่นเองนักเรียนลองนับดูซิว่ากี่ขีดคะ เลย 47 ไป ขีดใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ขีดใช่ไหม5 ขีดเล็กๆเล็กๆตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 1 ขีดนะคะ ตรงนี้ 5 ขีด เลยไปอีก 2 ขีด 5 แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 ขีด ฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 47 กิโลกรัม 7 ขีดนั่นเองนะคะทีนี้ตรงนี้ก็คือหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยขีดใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยกรัมบ้างนะคะ หน่วยกิโลกรัมกับหน่วยกรัม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนของหน่วยกิโลกรัมก็เขียน 47 กิโลกรัมมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ตรงนี้จากหน่วยขีดมาเป็นหน่วยกรัม จากที่เราทราบว่า 1 ขีดใช่ไหมคะ เท่ากับ 100 กรัมนะคะ จากที่เราทราบว่า 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมนะคะ แต่ตรงนี้คือ 7 ขีดใช่ไหมคะ ถ้า 7 ขีดก็จะมีค่าเท่ากับ 700 กรัมนั่นเองนะคะ แสดงว่าตรงนี้ก็ใส่ 700 กรัม โอเคไหมคะ ได้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อ2นะคะ จะเป็นการชั่งกิโลนะคะ มีเด็กอยู่บนตาชั่งกิโล ถ้านักเรียนเคยไปโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกนะคะ ก็จะเจอเกี่ยวกับตาชั่งแบบนี้นะคะ ที่เล็กๆตรงนี้มองไม่เห็นเขาก็เลยใส่แว่นขยายมาให้นะคะ 2.7000 นะคะ นั่นหมายความว่าตัวที่อยู่หน้าจุดใช่ไหมคะ ก็มีเป็นหน่วยของกิโลกรัมนะคะ นั่นก็คือ 2 กิโลกรัมนะคะ ด้านหลังค่ะ 700 นะคะ 700 ตรงนี้นะคะ ก็คือหน่วยกรัมนั่นเองนะคะ หน่วยกรัมนะคะ จากที่เราทราบว่า หน่วยกรัมนะคะ 100 กรัมนะคะ 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีดนะคะ ตรงนี้ 700 กรัมนะคะ ก็จะเท่ากับ 7 ขีดนั่นเองนะคะ แสดงว่าตรงนี้ก็คือ 2 กิโลกรัม 7 ขีดนะคะไม่ใช่ 700 ตรงนี้กวางเขียนผิดนะคะ ก็คือ 7 ขีดนั่นเองนะคะ 7 ขีด ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของหน่วยที่เป็น <coughs> กิโลกรัมก็คือ 2 กิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หน่วยกรัมก็คือเท่าไหร่คะ ก็ 700 กรัมเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 นะคะ กิโลกรัมกี่กิโลคะ ที่กิโลกรัมก็คือ 52 ใช่ไหมคะ ที่อยู่หน้าจุด 52 กิโลกรัม หน่วยขีดด้านหลังจุด 9 ก็คือ 9 ขีดนะคะ หลังจุดหน่วยขีด ไม่ใช่หน่วยกรัมแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ตรงนี้เขาถามหน่วยเป็นกรัมนะคะ 52 กิโลกรัมก็เขียนมาเหมือนเดิม 52 กิโลกรัม ทีนี้ถ้าเป็นหน่วยขีดเมื่อกี้ 9 ขีด จากที่เราทราบว่า 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ถ้า 9 ขีดก็ต้องเท่ากับ 900 กรัมนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เนาะ ข้อที่ 4 นะคะ ส่วนของกิโลใช่ไหม ตรงนี้คือ 17 18 กิโล มันจะอยู่ เข็มจะอยู่ระหว่าง 17 กับ 18 ใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้ก็คือยังไม่ถึง 18 แสดงว่าตรงนี้ 17 กิโลกรัมนะคะ แล้วหน่วยขีดกี่ขีดล่ะ ก็มาดูนะคะ ตรงนี้ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีดนะคะ แล้วก็ 6 ขีดนะคะ 6 ขีดคือเลยมาตรงนี้อีก 1 ก็คือ 6 ขีดนะคะ 6 ขีด แล้วทีนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็คือ 17 กิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ หน่วยกรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าตรงนี้ 6 ขีดก็เท่ากับ 600 กรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เขาชั่งกระเป๋านะคะ ลักษณะของกระเป๋าตรงนี้จะเจอที่สนามบินนะคะ สนามบิน เวลาชั่งกระเป๋าตัวที่อยู่หน้าจุดก็คือหน่วยกิโลกรัม คือ 31 กิโลกรัมใช่ไหมคะ หลังจุดคือจุด 4 ก็คือ 4 ขีดนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นหน่วยกิโลกรัมกับกรัมบ้างก็คือ 31 กิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ถ้า 4 ขีดก็เท่ากับ 400 กรัมนะคะ ตรงนี้ ต่อไปมาดูในส่วนของข้อ 6 นะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะ ตรงนี้ชั่งผักใช่ไหมคะ ชั่งผักจะอยู่ที่ 44 ตรงนี้ 45 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 46 จะอยู่ที่ 45 กว่าๆ ฉะนั้นตรงนี้ 45 กิโลกรัมนะคะ กี่ขีดคะ เลยไปกี่ขีด 1 2 2 ขีดนั่นเองนะคะ 2 ขีด ฉะนั้นตรงนี้ 45 กิโลกรัม ถ้าแปลงหน่วยเป็นกรัมก็จะได้เท่ากับ 200 กรัมนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 78 นะคะ 78 เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนทำเพิ่มเติมในหน้า 78 นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ 5 ข้อนะคะ 5 ข้อดูตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ ช่องแรกจะเขียนหน่วยกิโลกรัมแล้วก็ขีด ช่องที่ 2 จะเป็นหน่วยกิโลกรัมแล้วก็กรัมนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ดูเข็มบนตาชั่งของนักเรียนนะคะ แล้วก็เติมตรงนี้อยู่ระหว่าง 23 กับ 24 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เลย 23 มาแสดงว่าตรงนี้ 23 กิโลกรัม เลยไปกี่ขีดคะ 1 2 3 นั่นก็คือ 3 ขีดนั่นเองนะคะ 3 ขีด จากที่เราทราบว่า อะไรคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ถ้า 3 ขีดก็จะเท่ากับ 300 กรัมนะคะ 300 กรัมตรงนี้ก็มาใส่นะคะ 300 ตรงนี้ก็ 23 ใส่เหมือนเดิมนะคะ ได้ไหมคะแบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนทำเพิ่มเติมนะคะในหน้า 78 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ส่งไปในโน้ตของคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ